สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับและแน่นอนนะครับว่าเวลามอเตอร์โชว์เกิดขึ้นแล้วสำหรับครั้งที่ 44 นะครับเป็นงานแรกที่ใหญ่สำหรับวงการรถยนต์ที่กำลังจะบอกว่าตลาดรถยนต์ปีนี้เนี่ยจะไปยังไงกันต่อนะครับปีนี้ปัจจัยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยและหนึ่งในนั้นก็คือซูซูกินะครับเป็นยานยนต์ขวัญใจคนไทยจากแต่ไหนแต่ไรแน่นอนครับคุณวัลลภตรีฤกษ์งามนะครับรองประธานกรรมการบริหารของบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนั้นยังคงอยู่กับผมที่นี่ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่วัลลภครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับสวัสดีครับ
โอ้ครับเจอกันทุกครั้งนี้นะครับแข็งแรงตลอดเวลา
ครับผม
นะ
ครับ
แม่ตลาดรถยนต์บ้านเราตอนนี้ก็มาถึงจุดเปลี่ยนอีกแล้วใช่ไหมครับโดยเฉพาะปีนี้
ครับ ครับ
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับในภาพรวม
ถ้าในมุมของเรื่องของการขยายตัวของตลาดเนี่ยแน่นอนว่าปีนี้เนี่ยแม้กระทั่งสภาอุตสาหกรรมเองก็คาดการณ์ว่าในปี
ครับ
2566 เนี่ย
อ่าฮะ
จะมีการเติบโตจากปีก่อนหน้านั้นนะครับประมาณ
ครับ
6% ปีที่แล้วเนี่ยจนปีนี้เราคาดการณ์ว่าจะขายประมาณ
อ๋อ
900,000 คัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าทำไมต้องเติบโต
ใช่ ใช่
บางคนอาจจะย้อนแย้งกับความรู้สึกว่าเอ๊ะก็เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยมันก็ยังไม่ได้ฟื้นขนาดนั้นแต่จริงมันมีหลายปัจจัยครับ
ถูก ครับเช่น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
อ่า
ภาคบริการในปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่ามันซบเซา
ครับ ใช่
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตลาดโดยเฉพาะท่องเที่ยวเปิด
อ่า ถูก
นะครับ ความมั่นใจในเรื่องของการใช้เงินก็มากขึ้น
อ่าครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนของภาครัฐก็มีกันอย่างต่อเนื่อง
ใช่ อ่าฮะ
ภาคเอกชนก็เช่นกันนะครับ
อ๋อ
ก็ในเมื่อธุรกิจทุกอย่างสามารถเปิดได้เต็มที่คนก็มีรายได้คนก็พร้อมที่จะจับจ่ายใช้สอยแต่ขณะเดียวกันก็มีจุดที่อาจจะต้องกังวลด้วยเช่นกัน
ครับ อืม จริง จุดที่กังวลที่พี่วรบมองคืออะไร
ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่กระทบแรงที่สุดในปีที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการ
อืม ครับ
shortage ของเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์
อ่า
คือชิ้นส่วนต่างๆที่ทำให้การผลิตไม่ทันการส่งมอบ
อ่า ใช่ครับ
ซึ่งลูกค้าหลายๆท่านวันนี้เนี่ยบางคนยังไม่ได้รับรถเลยนะครับ
โอ้จริงเหรอ
แต่ไม่ใช่ของซูซูกินะแต่หมายถึงภาพรวมอุตสาหกรรมนะฮะ
ครับ ภาพรวมทั้งหมด
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นมีไหมอาจจะมีแต่ไม่มากเท่าปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศอาจจะไม่รุนแรงเท่าปีที่แล้วแต่ก็ยังอาจจะมีผลกระทบแต่ผมเชื่อว่าหลายๆประเทศเริ่มมองหาในเรื่องของ
ครับ อืม ครับ ใช่
solution
ถูกครับ
ในการเลือกหาทางเลือกอื่นๆ
อ่าฮะ
ที่จะมา support ตัวนี้
ครับ
กันมากขึ้นนะครับ
ฮะโอ้อย่างนี้ดูแสดงว่ายอดขายถ้าภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับปีนี้น่าจะโตจากปีที่แล้วได้
ครับ ประมาณ 6% ที่สภาอุตสาหกรรมคาดการณ์ซึ่งค่ายรถอื่นๆก็มองว่าเป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ภายในประเทศ
6% ครับ อืมอืม อืม ครับ
มีความ เขาเรียกว่า stable ก็แล้วกันนะไม่ได้บอกว่าดีหรือแย่นะครับแต่ว่า
ใช่ อ่าฮะ
ในลักษณะที่สามารถคาดการณ์ได้
ครับและที่สำคัญทุกครั้งที่เวลาซูซูกิมาเนี่ยต้องมีไฮไลท์เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
นะครับ ครับ เราพยายามวาง position ตัวเราเนี่ยให้เป็นรถที่สามารถเข้าถึง
ครับ
ในเรื่องของการเป็นเจ้าของได้ง่าย
อ่าฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพ็กเกจไฟแนนซ์ต่างๆราคารถยนต์ที่เข้าถึงได้
อ่า ครับ ใช่ อ่าฮะ
และรวมถึงเรื่องของ maintenance ที่ก็ง่ายสำหรับผู้ใช้รถด้วยนะครับ
ครับ อือฮึปีนี้ก็จะมี2คันที่อยู่ข้างๆเรานี่ใช่ไหมฮะครับ
ครับ 2คันแล้วบวกอีกหนึ่งแต่วันนี้ขอบนเวทีก่อนก็แล้วกันว่า 2 คันไฮไลท์ก็คือเป็น
ได้เลย
2 รุ่นที่ขายดีของเรา
ครับ
ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ
โอ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ
้
Suzuki Swift GL Next นะครับเป็นการ
อะฮะ
modify แล้วก็เพิ่มออปชันเพื่อทำให้เกิดไลฟ์สไตล์ที่ตรงกับกลุ่มลูกค้าของเรา
โอ้ ครับอืม
นะครับพี่บัญชาหรือท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าลูกค้า
ครับ
Suzuki Swift เนี่ยส่วนใหญ่นะครับซื้อรถไป
อะฮะ
สุดท้ายก่อนจะรับรถก็จะต้องแต่งอีกพอสมควรเลย เพราะเขาอยากจะมีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่น
โอ้โฮ ครับ
นะครับแต่วันนี้ Suzuki Motor จัดการในการ
ครับ
modify และแต่งให้
อะฮะ ครับ
ตามคอนเซปต์ที่คิดว่าถูกใจเขาที่สุด นอกจาก Swift ที่เราคุ้นเคยแล้ว Suzuki Celerio ซึ่งเป็น
ครับ
compact car รุ่นประหยัด
ใช่
หลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นประหยัดแล้วทำไมต้องไปทำอะไรแต่หลายคนก็เรียกร้องมา
อ๋อ
ว่าถ้าหากมีการ modify หรือมีการเพิ่มออปชันบางอย่างเนี่ยทั้งภายในภายนอกนิดหน่อยก็ยังดีเนี่ยจะทำให้เกิดความ
ครับ อา อา
น่ารักหรือว่าประมาณว่ามีเสน่ห์ในการขับมากยิ่งขึ้นนะครับ
รู้สึกน่ารัก โอ้แสดงว่าคราวนี้เนี่ยถ้าซื้อก็คือไม่ต้องแต่งแล้วเพราะเราแต่งให้แล้ว
ก็แต่งให้ในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งอา
แน่นอนว่าบางท่านก็อยากจะเป็นตัวตนที่
ฮะ ครับ
แตกต่างนะครับ ก็อาจจะไปเพิ่มเติมได้อีกนะครับ
ใช่ โอ้ครับส่วนคันหลังของผมสีแดงนี่คืออะไรครับ
ก็เป็น Suzuki Celerio GL Up นะครับคำว่า Up ก็คือว่าการยกระดับเพิ่มเข้ามาอีกระดับหนึ่งของ Suzuki Celerio
อืม อา ครับ
เพราะในปัจจุบันเนี่ย Suzuki Celerio จะเป็นตัวตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัด
อะฮะ
ต้นทุนในการเข้าถึงถูกมาก
ครับ
นะครับ และการ maintenance ก็ถูกมากแต่คำว่า
อ๋อ
up นี่คือ up lifestyle ขึ้นมา
อา
นะครับ
ฮะ
คือนอกจากคุณจะขับรถประหยัดแล้วคุณยังมีไลฟ์สไตล์ที่
ครับ
up ขึ้นมาอีก
ที่ดีขึ้นอีกต่างหากครับหลายคนพยายามบอกว่าคือถ้าอยากไลฟ์สไตล์ดีขึ้นต้องจ่ายแพงขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่มันไม่ใช่สำหรับซูซูกิ
มันไม่ใช่เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าจริงๆ
เออ
แพ็กเกจทุกอย่างที่เราแต่งในรถทั้งสองรุ่นนี้
เออ ครับ
อยู่ในแพ็กเกจของไฟแนนซ์ได้หมด
โอ้โฮ
ซึ่งก็คือเป็นราคาเริ่มต้นได้เลย
ได้เลย
แล้วก็โปรโมชั่นของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ทั้ง Swift เนี่ยเราผ่อนได้ยาวถึง
อือฮึ
99 เดือน อาจจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะที่เราทำแคมเปญที่สามารถเป็นเจ้าของได้ยาวขนาดนี้แต่แน่นอนหลายท่านก็บอกว่าการผ่อนยาวขนาดนี้จะผ่อนได้ถึงเหรอ
ครับ ครับ
หรือดอกเบี้ยจะเท่าไหร่
นั่นสิ
แต่อย่าลืมนะครับกฎหมายในเรื่องของการเช่าซื้อฉบับใหม่เนี่ยเรื่องของการปิดบัญชีก่อนก็สามารถทำได้
<chuckles> ครับ อา
และได้ส่วนลดสูงขึ้นด้วยยุติธรรมขึ้นด้วย
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการผ่อนยาวจะเป็นภาระแต่จะเป็นการลักษณะที่คุ้มกับการเหมือนเช่ารถด้วยซ้ำ
ครับ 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 ครับ
นะครับ
เนี่ยหูผึ่งเลยนะ99เดือนไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ
<laughs> ยังมีแพ็กเกจอื่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยผ่อน
อุ๊ยมีอีกเหรอ
10 เดือน
โอ้โฮ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการขับฟรี
อา
90 วัน
ครับ
หรือดอกเบี้ย 0% แต่เฉพาะรุ่นต่างๆ
ครับ
ต้องมาคุยกันที่โชว์รูมซูซูกิหรือแม้กระทั่งที่บูธที่เมืองทองครับ
อืม อา ครับ แต่ว่าพอเราเดินเข้ามาเนี่ยจากหน้าบูธจนมาถึงเวทีเนี่ย
ครับ
คือมันประทับใจหลายๆอย่างกับแต่ละรุ่นที่นำมาโชว์
ครับ
นะฮะพี่วรบมองว่าแต่ละรุ่นวันนี้ที่เอามาเนี่ยเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆ คอนเซปต์ในการวางรถของเราเนี่ยซึ่งพี่บัญชาก็จะรู้สึกอย่างนั้นก็คือว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของในแต่ละเลเวลของครอบครัว
ฮะ ครับ ครับ
หมายถึงว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่มีลูกที่เพิ่งเข้าการศึกษาระดับมหาลัย
ฮะ เออ ใช่
ก็จะใช้ Celerio หรือ Swift ได้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องถูก
ถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวที่มีลูกกำลังเล็กอยู่ก็ใช้
อืม ครับ
Ertiga หรือว่า XL7 ได้
อ๋อ อะฮะ
หรือถ้าเกิดมีพี่ชายคนโตที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวก็
ครับ
Suzuki Carry ได้
นี่ไง
เพราะฉะนั้นถามว่าทุกรุ่นของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้หมดเลย
ฮะ
อาจจะบอกว่าเป็น functional car เลยก็ได้ เพราะแต่ละคันเนี่ยเป็น
ต้อง
functional ของแต่ละ
ฮะ
วัยแต่ละเพศ
ครับ
ชัดเจน
ทีนี้แหละมาถึงโปรโมชัน
ครับ
ฮะ
เมื่อสักครู่ผมเกริ่นไปแล้วว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่
อะฮะ
44 นะครับก็เหมือนทุกๆ
ครับ
ครั้งแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าต้อนรับการกลับมาของเศรษฐกิจ
อา ใช่
บรรยากาศที่มันเริ่มคึกคัก
ครับ
และปีนี้หลาย ๆ ฝ่ายหลาย ๆ ภาคอุตสาหกรรมก็คาดการณ์ว่าจะมีการขยายตัวที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้อง
แม้กระทั่งโปรโมชั่นการผ่อนยาวถึง
อืม
99 เดือนก็เป็นครั้งแรก
โอ้โฮ
ที่ในวงการรถยนต์เราทำมานะครับ
ครับ
ข้อที่ 2ช่วยผ่อนถึง 10 เดือน หรือแม้กระทั่งขับฟรี 90 วัน
ขับฟรี90วันอีกอื้อฮือ
ใช่ครับ ก็คือรับรถวันนี้อาจจะผ่อนอีกที 90 วันหลังจากนี้นะครับ
อา โอ้โฮครับ ทั้งหมดเนี่ยคือเฉพาะในงานหรือเปล่าครับ
เอาไม่ใช่ครับ ก็คือจริงๆเฉพาะในงานแต่ว่าที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ
อา ครับ
มีโปรโมชั่นเท่ากันหมด
อา
แต่ถามว่าถ้าท่านว่างหรือสะดวกมาที่นี่เพราะอะไรเพราะที่ปรึกษาการขายหลายท่านอยู่ที่นี่
อะฮะ ครับ
และรวมถึงเรามีรถทดลองขับที่นี่ด้วย
อา อ๋อครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เนี่ยอันนี้คือเอาล่ะได้ยินกันแล้ว
นะครับ ครับ
แต่ว่าถ้าอยากที่จะคุยลึกเข้าไปกว่านั้นที่นี่มี
ครับ ที่นี่มีแน่นอนครับ
นั่นไงอืม
แม้กระทั่งเรื่อง Suzuki Carry Food Truck ซึ่งวันนี้เราสร้างคอนเซปต์ใหม่
ครับ อะฮะ
จาก Food Truck ก็คือรถขายอาหารกลายมาเป็นรถขายผลไม้
อะฮะ ครับ โอ้โฮครับครับ
ถามว่านี่คือคอนเซปต์ที่ basic มาก ๆ เลยนะครับ แต่หลายคนอาจจะมองข้าม
นั่นสิครับ
เพราะว่าคนไทยโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดจะมีต้นทุนธุรกิจทางเรื่องของผลไม้ที่ถูกมาก
อืม ใช่อืม
แต่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มกับการนำไปขายในพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งคนต่างชาตินิยมผลไม้ไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อ๋อ ถูกต้องเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะม่วง
อะฮะ อา ใช่อืม
นะครับสับปะรดต่างๆ ถามว่าคนต่างชาติเนี่ยอยากจะทาน
อ๋อ
เราสามารถขายในราคาที่สูงขึ้นได้อีกจากต้นทุนที่มันไม่ค่อยสูงมากนะก่อนหน้านั้นคุณบัญชาคงทราบว่าเรามี
ครับ ครับ
barber truck ก็คือรถตัดผมนะครับ
จำได้ตัดผม <chuckles>
ซึ่งนั่นก็สร้างอาชีพอีกว่าหลายคนไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดตึก
เออ ครับ
นะครับไม่จำเป็นแต่สามารถ
อา
move ไปได้ในจุดที่สามารถไปหาลูกค้าได้เขาเรียกว่าแนวรุกเชิงรุกเข้าไปได้เลย
อา อ๋อเป็นเชิงรุกเข้าไปได้เลย
ใช่ครับ
ครับครับ แสดงว่าท่านใครที่สนใจซูซูกิมาปีนี้เนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ครับที่จริงแล้วผมเรียนไปแล้วว่าการมาที่บูธของเรามาทดลองขับก่อนก็ยังดีนะครับเพราะเรามีรถทุกรุ่นให้ทดลองขับข้อที่
ครับ อา ครับ
2 คือแพ็กเกจต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าตอบโจทย์ได้ทั้งหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นท่านอยากจะผ่อนยาว หรือจะผ่อนสั้น
ครับ
0% ก็มี
อะฮะ
หรือจะช่วยผ่อน 10 เดือนก็มี เพราะฉะนั้นถามว่าหลาย
ครับ
ๆ สิ่งหลายอย่างเนี่ยแค่มาคุยเราสามารถให้คำอธิบายได้หมดเลยว่า
อา
ข้อดีที่จะ tailor-made หรือตรงกับแต่ละบุคคลเนี่ยคืออะไร
ครับ อะฮะ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมาที่เนี่ยผมว่าตอบโจทย์มากนะครับ
ครับถึงจะมาไม่ได้แต่ทุกโชว์รูมทั่วประเทศไทย มาตรฐานเดียวกัน
โปรโมชั่นเดียวกันด้วยนะครับ
โปรโมชั่นเดียวกัน
ครับ
นะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของซูซูกินะฮะขอบคุณมากครับคุณวรบครับ
ครับผม ขอบพระคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับเหลือเชื่อฮะผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะ 99 เดือนที่นี่เขาจัดเกินกว่าคำว่าเต็มและก็มากสำหรับการที่จะให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของรถได้อย่างสบายสบายจริงๆนะครับนี่คือ BTimes กันนะครับขอบคุณครับ